เราผ่านมาจากการเป็นโควิดเนี่ยผมเชื่อว่า หลายคนท้อแท้หลายคนท้อถอย หลายคนหมดกำลังใจหลายคนคิดหน้าไปเดินไปข้างหน้าก็มองเห็น หนทางที่มันมืดมิดจังเลยแต่เชื่อผมเถอะครับว่ายังไงเสียเนี่ยโควิดจะอยู่กับเราไปอีกนานเพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันการเรียนรู้ที่สำคัญมากที่สุดเนี่ยก็คือ วันนี้ ถ้าคนที่ไม่ได้เป็นโควิดเนี่ยอย่าลืมมาตรการป้องกันที่กำหนดไว้เนี่ยมาตรการเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่ป้องกันตัวเราเองรอดพ้นจากโควิดแต่เป็นการเพิ่มมาตรฐาน เพิ่มความรู้สึกของชุมชนเนี่ยที่ปลอดจากโควิด ให้ได้เพราะว่าถ้าคน เราเสียขาดซึ่งกำลังใจเนี่ยผมว่ามันจะเดินหน้าไปต่อลำบากการที่จะอยู่กับโควิดให้ได้เนี่ยจะทำยังไง เพราะฉะนั้นถ้าทำได้แล้วเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่พิเศษที่สุดเลยสำหรับทุกคนที่อยู่บนโลกใบนี้อย่าปล่อยให้โควิดมาทำลายสิ่งที่เราจะเป็นแต่ว่าบนการทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดมานั้นเนี่ยทำไปในลักษณะของ New Normal นั่นคือการดูแลปกป้องตัวเองให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นอย่าท้อแท้อย่าสิ้นหวังอย่าหมดกำลังใจ เรายังมีคนข้างหลังของเราเนี่ยที่คอยดูแลเราอยู่ ที่ หวังอยากจะเห็นเราเป็นคนนำพาชีวิตไปสู่สิ่งที่ดีกว่าอยู่เพราะฉะนั้น มาตรการในการป้องกันตนเองขั้นสูงสุดเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด อยากให้ทุกคนได้มองถึงจุดนี้เป็นหลักแล้วก็ อย่าไปคิดว่าคนติดโควิดแล้วจะเป็นอันตรายต่อตัวเราไม่ใช่ธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดา มองทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องสากลธรรมดา เพราะฉะนั้นถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ยมันจะเดินไปข้างหน้าได้ต่อไปครับ